บ อ้วนครับ เป็นไง <coughs> โอ้ขอโทษด้วยนะครับ อ้วนครับอยากเข้าบ้านหรือยังครับ เพื่อนๆกลับจากโรงเรียนแล้วหนีหมดแล้ว อ้วนอยู่เชือกเดียวครับเอ้ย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 งอนงอนมีงอนพ่ออีก เฮ้ยเฮ้ยเออแม่แม่ครับผมรักแม่แม่นะครับ เอ้ยอ้วน เป็นไงครับ จะได้ชุดใหม่แล้วชุดหล่อแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเฮ้ยงัดถึงงัดถึงงัดอ้วนพ่อนะนี่อ้วนอ้วนพ่อนะ ไม่เอาทรายเสกนะครับ อ้วนอ้วนพ่อนะครับ เอองัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดเอาดีดี เอาดีดีเร็ว อารมณ์ดีสายอารมณ์ดีหน่อยเว้ยอ้วนเอ้ยงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดอ้วนพ่อนะครับเออ นู่นโยนไปใส่พี่หลัน <laughs> เออ เออ ลงที่พ่อไม่ได้ไม่กล้าลงเอ้ยงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด เออนั่นละงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดเออมีกัดงวงใส่ด้วยเอ้ยงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด เอ้ย